ตอนที่ผมใช้ก่อนคิด และชีวิตก็แทบไม่เหลืออะไรเลย ผมจำได้ดีเลยครับ ตอนที่ผมเริ่มทำงานใหม่ๆ ทุกวันที่เงินเดือนออก มันคือวันที่ผมรู้สึกมีคุณค่าในชีวิตมากที่สุด ตอนนั้นเงินเดือนผมไม่ได้มากอะไรหรอก หมื่นปลายๆ แต่แค่เห็นข้อความในมือถือเด้งขึ้นมาว่า เงินเดือนเข้าแล้ว ผมก็ยิ้มออกมาทันที และแทนที่ผมจะนั่งวางแผนว่า เดือนนี้จะใช้ยังไงดี สิ่งแรกที่ผมทำคือ ใช้ทันที ผมเดินเข้าร้านกาแฟหรู ซื้อโทรศัพท์รุ่นใหม่ กินข้าวร้านที่แพงกว่าที่เคยกิน ผมบอกตัวเองว่า เราทำงานเหนื่อยทั้งเดือน เราสมควรได้รับสิ่งดีๆ บ้าง ผมใช้เงินอย่างสบายใจ ทั้งที่ไม่เคยถามตัวเองเลยว่า เราต้องการมันจริงๆ ไหม ผมใช้เพราะอยากรู้สึกดีตอนนั้น แต่พอปลายเดือนมาถึง ผมกลับต้องนั่งเครียด เพราะเงินไม่เหลือ ผมจำได้ว่ามีอยู่เดือนหนึ่ง ผมต้องกู้เงินเพื่อนแค่เพื่อจ่ายค่ารถกลับบ้าน และในคืนนั้น ผมนั่งเงียบๆ แล้วถามตัวเองว่า เราทำงานทั้งเดือน แต่ทำไมไม่มีอะไรเหลือเลย ผมเคยคิดว่าความจนของผมเกิดจากรายได้น้อย แต่พอเวลาผ่านไป ผมเริ่มเห็นความจริง ผมไม่ได้จนเพราะรายได้น้อย ผมจนเพราะใช้ก่อนคิด ผมเคยอิจฉาคนที่มีเงินเยอะ จนวันหนึ่ง ผมได้รู้ว่า คนที่รวยจริงๆ เขาไม่ได้ใช้เงินเก่ง แต่เขาคิดเก่งก่อนจะใช้ ผมเริ่มสังเกตเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งที่รายได้พอๆกับผม แต่เขากลับดูไม่เครียดเรื่องเงินเลย เขาไม่เคยบ่นว่าเงินไม่พอ เขาไม่เคยซื้อของหรู แต่เขามีเงินเก็บ มีแผน มีเป้าหมาย ผมเคยถามเขาว่า นายมีเคล็ดลับอะไร เขายิ้มแล้วตอบแค่สั้นๆว่า ฉันไม่ใช้เงินตอนอยาก ฉันใช้ตอนจำเป็น ประโยคนั้นทำให้ผมเงียบไปเลย เพราะผมใช้เงินทุกครั้งที่อยาก ไม่ใช่จำเป็น ผมเริ่มย้อนดูชีวิตตัวเอง ผมใช้เงินตามอารมณ์มากกว่าตามเหตุผล เวลาเครียด ผมซื้อของ เวลาเบื่อ ผมกินของแพง เวลาเห็นคนอื่นมี ผมก็อยากมีตาม มันไม่ใช่การใช้เงินเพื่อความสุข แต่มันคือการหนีความรู้สึกไม่ดีด้วยการใช้เงิน ผมเริ่มเข้าใจว่า คนจนใช้เงินเพื่อแก้ปัญหาชั่วคราว แต่คนรวยใช้เงินเพื่อแก้ปัญหาระยะยาว ผมใช้เงินเพื่อให้รู้สึกดีตอนนี้ แต่คนรวยใช้เงินเพื่อให้ชีวิตดีในอนาคต ผมเริ่มฝึกคิดก่อนใช้ ทุกครั้งที่อยากซื้ออะไร ผมจะถามตัวเองว่า เราต้องการมันจริงๆไหม ถ้าไม่ซื้อมันจะกระทบชีวิตเราขนาดนั้นหรือเปล่า ของชิ้นนี้ให้คุณค่าระยะยาวไหม หรือแค่ทำให้เรารู้สึกดีชั่วคราว 90%ของสิ่งที่ผมอยากได้ มันไม่จำเป็นเลยครับ ผมเริ่มตั้งกฎใหม่ให้ตัวเอง ห้ามใช้เงินทันทีที่ได้มา ผมจะให้เวลาตัวเอง 24 ชั่วโมงก่อนซื้อของที่อยากได้ และสิ่งที่น่าทึ่งคือ พอผ่านไปหนึ่งวัน ผมกลับไม่อยากได้มันอีกแล้ว ผมรู้เลยว่าที่ผมอยากใช้ไม่ใช่เพราะของมันมีค่า แต่เพราะอารมณ์ของผมตอนนั้นต่างหากที่มันรุนแรง เดือนต่อมา ผมลองเปลี่ยนวิธีจัดการเงินใหม่ ทันทีที่เงินเดือนเข้า ผมแบ่งออกเป็น 3 ส่วน แรกเลย 60%สำหรับค่าใช้จ่ายจำเป็น 2. 30%สำหรับการออมและลงทุน 3. 10%สำหรับความสุขส่วนตัว ผมทำระบบนี้ทุกเดือนโดยไม่ยกเว้น ผลลัพธ์คือ ครั้งแรกในชีวิตที่ผมมีเงินเหลือ ผมเริ่มรู้สึกภูมิใจ ไม่ใช่เพราะมีเงินมากขึ้น แต่เพราะผมคุมชีวิตตัวเองได้มากขึ้น ผมเคยคิดว่า คิดก่อนใช้มันเป็นเรื่องของคนงก แต่ตอนนี้ผมรู้แล้วว่ามันคือนิสัยของคนที่เข้าใจเงิน เพราะคนที่คิดก่อนใช้ไม่ใช่คนกลัวจน แต่เป็นคนที่รู้ว่าเงินแต่ละบาทมีพลังมากกว่าที่เราคิด ทุกวันนี้ผมยังใช้เงินเหมือนเดิม แต่ความต่างคือ ผมรู้ว่าทำไมถึงใช้ ผมใช้เงินซื้อหนังสือ เพราะมันให้ผลตอบแทนเป็นความรู้ ผมใช้เงินพาครอบครัวไปเที่ยว เพราะมันให้ผลตอบแทนเป็นความสุข ผมใช้เงินลงทุน เพราะมันให้ผลตอบแทนเป็นอิสระในอนาคต ไม่มีการใช้เงินแบบไหนผิด ถ้ามันผ่านความคิดก่อนตัดสินใจ ผมเข้าใจแล้วว่า คนจนใช้ก่อนคิด เพราะอยากให้ชีวิตสบายตอนนี้ แต่คนรวยคิดก่อนใช้ เพราะอยากให้ชีวิตสบายตลอดไป ความต่างของสองคำนี้ก่อนคิดกับคิดก่อน มันดูเล็กนะครับ แต่ผลลัพธ์มันต่างกันทั้งชีวิต บทสรุปของบทเรียนที่ 1 เงินทุกบาทมีสองทาง ทางหนึ่งคือความสุขชั่วคราว อีกทางคืออิสรภาพระยะยาว คนจนเลือกความสุขตอนนี้ แต่คนรวยเลือกอิสรภาพในวันหน้า และทั้งหมดเริ่มจากสิ่งเดียวกัน แค่คิดก่อนใช้ บทเรียนที่ 2 ผมเคยคิดว่าเงินหมดเพราะรายได้น้อย แต่จริงๆ มันหมดเพราะไม่รู้ว่ามันควรไปอยู่ตรงไหน ตอนที่ผมยังอยู่ในช่วงต้นของการทำงาน ผมเคยคิดว่าคนที่มีเงินเหลือคือคนที่หาเก่งกว่าผม ผมพยายามทำทุกอย่างเพื่อเพิ่มรายได้ รับงานเสริม ทำโอที ยอมอดนอนเพื่อให้มีรายได้เพิ่มอีกนิด แต่สิ่งที่ผมไม่เข้าใจในตอนนั้นคือ รายได้เพิ่มไม่ได้ทำให้ชีวิตดีขึ้น ถ้าวิธีจัดการยังเหมือนเดิม เพราะทุกครั้งที่รายได้เพิ่ม รายจ่ายผมก็เพิ่มขึ้นตาม มันเหมือนมีแรงดันอัตโนมัติที่ผลักเงินออกจากชีวิตผม ทันทีที่มันเข้ามา จนวันหนึ่ง รุ่นพี่คนหนึ่งในออฟฟิศพูดกับผมว่า เงินนายไม่ได้หมดเพราะมันน้อย แต่มันหมดเพราะนายไม่รู้ว่ามันจะต้องไปอยู่ตรงไหน ผมฟังแล้วเงียบเลยครับ เพราะมันคือความจริงที่เจ็บปวดที่สุด ผมเริ่มมองย้อนกลับไป ทุกครั้งที่เงินเดือนออก ผมไม่มีแผน ไม่มีการจัดสรร เงินเข้ามาปุ๊บ ผมก็ใช้ทันที ผมบอกตัวเองว่าไว้สิ้นเดือนค่อยออม แต่พอสิ้นเดือนมาถึง มันก็ไม่เคยเหลือให้ออมเลย ผมเริ่มเข้าใจว่า คนจนเก็บเงินไม่ได้ ไม่ใช่เพราะไม่มีเงินเก็บ แต่เพราะไม่เคยสั่งให้เงินอยู่กับตัวเอง ผมเลยเริ่มฝึกวางระบบเงินใหม่ เดือนแรกผมลองทำสิ่งง่ายที่สุด ตั้งชื่อให้เงินทุกก้อน ผมเขียนบนกระดาษว่า เงินส่วนนี้สำหรับค่าใช้จ่ายจำเป็น เงินส่วนนี้สำหรับการออม เงินส่วนนี้สำหรับการลงทุน เงินส่วนนี้สำหรับให้รางวัลตัวเอง แค่เขียนเท่านี้มันทำให้ผมรู้เลยว่า เงินทุกบาทมีที่อยู่ของมัน มันต่างจากเมื่อก่อนมากครับ ที่ผมปล่อยให้เงินทั้งหมดรวมกันในบัญชีเดียว เพราะพอเงินมันรวมกัน มันก็หายไปแบบไม่รู้ตัว ผมยังจำได้วันที่ผมเปิดบัญชีธนาคารเพิ่มอีก2บัญชี บัญชีแรกสำหรับออมระยะยาว บัญชี2สำหรับลงทุน และผมตั้งระบบโอนอัตโนมัติทันทีที่เงินเดือนเข้า 20% เข้าบัญชีออม 10% เข้าบัญชีลงทุน ส่วนที่เหลือไว้ใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน วันแรกที่ตั้งระบบ ผมรู้สึกเหมือนตัวเองจนลง เพราะเงินในบัญชีหลักเหลือน้อยลงทันที แต่พอเวลาผ่านไปเดือนที่ 3 ผมเริ่มเห็นผลลัพธ์ที่เปลี่ยนทุกอย่าง ผมไม่ต้องพยายามออมอีกต่อไป เพราะระบบมันออมให้ผมโดยอัตโนมัติ ผมเริ่มเข้าใจว่า เงินที่อยู่กับเราได้ไม่ได้เกิดจากโชค แต่มันอยู่กับคนที่วางระบบไว้ก่อนมันจะหนี ก่อนหน้านี้ผมใช้ชีวิตแบบไม่รู้ว่าเงินแต่ละบาททำหน้าที่อะไร แต่มาตอนนี้ผมให้หน้าที่กับเงินทุกบาทที่เข้ามาในชีวิตผม เงินทุกบาทต้องมีเหตุผลในการอยู่ มันจะไม่มีคำว่าใช้เล่นๆอีกต่อไป ผมสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ที่ยิ่งใหญ่ในชีวิต ก่อนหน้านี้เวลาผมเห็นยอดเงินในบัญชี ผมจะรู้สึกกดดันและเครียด เพราะไม่รู้ว่าอะไรคือของจำเป็น อะไรคือส่วนที่ควรเก็บ แต่ตอนนี้พอเห็นยอดในแต่ละบัญชี ผมกลับรู้สึกสบายใจ เพราะผมรู้ว่า เงินก้อนนี้คือของใช้ ก้อนนี้คือของเก็บ ก้อนนี้คือของต่อยอด และที่สำคัญ ผมไม่รู้สึกผิดเวลาใช้เงินอีกต่อไป เพราะผมรู้ว่าสิ่งที่ผมใช้มันมาจากส่วนที่เตรียมไว้เพื่อใช้ วันหนึ่งผมได้ฟังคำพูดของนักลงทุนคนหนึ่งที่ทำให้ผมจำจนวันนี้ คนรวยไม่ได้เก่งกว่าคนจน แต่คนรวยให้หน้าที่กับเงินทุกบาทที่เขามี คำนี้มันสั่นสะเทือนใจผมมากครับ เพราะผมเคยใช้ชีวิตแบบไม่มีระบบมานานเกินไป ผมเคยคิดว่าการบริหารเงินมันยุ่งยาก แต่จริงๆ แล้วความยุ่งยากมันอยู่ตรงที่เราไม่มีระบบเลยต่างหาก หลังจากผ่านไปเกือบปี ผมเริ่มเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจน ผมไม่ได้หาเงินมากขึ้นเท่าไหร่ แต่ผมเหลือมากขึ้น และที่สำคัญที่สุด ผมรู้ว่าเงินของผมอยู่ที่ไหนทุกบาท ผมเริ่มเข้าใจว่า การจัดระบบเงินไม่ได้ทำให้เรามีเงินเพิ่ม แต่ทำให้เราหยุดเสียโดยไม่รู้ตัว ทุกวันนี้ผมไม่ได้รู้สึกว่าผมต้องอดเพื่อออม แต่ผมรู้สึกว่าผมมีอิสระ เพราะผมควบคุมชีวิตทางการเงินของตัวเองได้ บทสรุปของบทเรียนที่ 2 เงินไม่เคยหมดเพราะรายได้น้อย แต่มันหมดเพราะเราไม่รู้ว่ามันควรไปอยู่ตรงไหน ถ้าเราไม่ให้หน้าที่กับเงิน เงินจะทำหน้าที่ของมันเอง คือหนีออกจากเรา บทเรียนที่ 3 ผมเริ่มเข้าใจว่า คนรวยไม่ได้ใช้เงินต่างจากคนจน แต่เขาคิดต่างกันก่อนจะใช้ ช่วงแรกที่ผมเริ่มมีเงินเก็บ ผมรู้สึกภูมิใจมาก ผมเริ่มรู้จักวางแผน เริ่มมีระบบ แต่ความภูมิใจนั้นอยู่ได้ไม่นาน เพราะไม่นานหลังจากนั้น ผมก็กลับมาใช้เงินแบบเดิมอีก แค่เห็นโปรโมชั่นลดราคา เห็นเพื่อนอัพโทรศัพท์ เห็นรีวิวของดีในโซเชียล สมองผมก็สั่งให้อยากได้ทันที ผมกลับมาใช้เงินแบบไม่คิด ทั้งที่รู้ว่ามันไม่จำเป็น แต่ตอนนั้นผมยังหลอกตัวเองว่า เรามีเงินเก็บแล้ว ใช้นิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก และนั่นแหละคือหลุมพรางของผมอีกครั้ง วันหนึ่งผมได้คุยกับรุ่นพี่คนหนึ่งที่ผมเคารพมาก เขาเป็นคนที่ไม่ได้รวยแบบมหาเศรษฐี แต่เขามีอิสรภาพทางการเงินจริงๆ เขาไม่เคยเครียดเรื่องเงิน ไม่เคยเร่งรีบหา แต่มีเวลาให้ครอบครัว มีเวลาใช้ชีวิต ผมถามเขาตรงๆว่า พี่ครับ ทำไมพี่ถึงจัดการเงินได้ดีขนาดนี้ ทั้งที่ผมก็มีรายได้พอๆกับพี่ เขายิ้มแล้วพูดประโยคที่ผมจำไม่ลืม เพราะก่อนใช้เงิน ฉันถามตัวเองว่า สิ่งนี้ทำให้เงินฉันงอกหรือหาย ผมอึ้งครับ ผมไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า การใช้เงินแต่ละครั้งมันมีแค่สองทางจริงๆ คืองอกขึ้นหรือหายไป หลังจากวันนั้นผมเริ่มเอาประโยคนั้นมาใช้กับชีวิตตัวเอง ทุกครั้งที่ผมจะซื้อของ ผมถามตัวเองว่า สิ่งนี้ทำให้เงินงอกไหม ไม่ใช่ในความหมายแค่ลงทุนได้เงินคืน แต่ในความหมายที่ลึกกว่านั้น เช่น ถ้าซื้อหนังสือเล่มนี้ มันจะงอกเป็นความรู้ไหม ถ้าไปอบรมคอร์สนี้ มันจะงอกเป็นโอกาสในอนาคตไหม ถ้าซื้อของฟุ่มเฟือยชิ้นนี้ มันจะงอกเป็นความสุขระยะยาวไหม หรือแค่ชั่วคราว แค่ถามคำถามนี้ ผมใช้เงินน้อยลงทันที ไม่ใช่เพราะบังคับตัวเองให้ประหยัด แต่เพราะผมเข้าใจคุณค่าของเงินมากขึ้น ผมเริ่มเห็นความต่างระหว่างคนจนกับคนรวยชัดขึ้นเรื่อยๆ คนจนใช้เงินเพื่อแก้ความรู้สึก แต่คนรวยใช้เงินเพื่อแก้ปัญหา คนจนใช้เงินเพราะอยากได้ตอนนี้ แต่คนรวยใช้เงินเพราะรู้ว่ามันจะตอบแทนในอนาคต คนจนมองว่าเงินมีไว้ใช้ แต่คนรวยมองว่าเงินมีไว้สร้าง ผมเริ่มเปลี่ยนวิธีใช้เงินของตัวเองจากการตอบสนองเป็นการวางแผน ผมเลิกใช้เพราะอารมณ์ และเริ่มใช้เพราะเหตุผล ก่อนใช้ผมจะคิด 3 ขั้นง่ายๆ 1. ใช้เพื่ออยู่ ค่าใช้จ่ายจำเป็นที่ต้องทำให้ชีวิตเดินต่อได้ 2. ใช้เพื่อโต สิ่งที่เพิ่มความรู้ ความสามารถ หรือโอกาส 3. ใช้เพื่อสุข สิ่งที่เติมเต็มใจ แต่ต้องไม่เกินขอบเขต ทุกครั้งที่ใช้เงิน ผมต้องตอบได้ว่ามันอยู่ในข้อไหน ถ้าไม่เข้าข้อใดเลย ผมจะไม่ซื้อ สิ่งที่น่าสนใจคือ พอผมเริ่มคิดก่อนใช้แบบนี้บ่อยๆ สมองผมเริ่มปรับวิธีทำงานโดยอัตโนมัติ จากที่เคยเห็นของแล้วอยากได้ทันที กลายเป็นเห็นของแล้วอยากคิดก่อนซื้อ มันเหมือนเราฝึกกล้ามเนื้อทางการเงิน จากคนที่เคยใช้โดยไม่รู้ตัว กลายเป็นคนที่ใช้โดยมีสติ ผมจำได้ว่ามีอยู่ครั้งหนึ่ง เพื่อนชวนผมไปเที่ยวต่างประเทศ ตอนนั้นผมมีเงินพอจะไป แต่ผมถามตัวเองว่า สิ่งนี้ทำให้เงินงอกไหม คำตอบคือ มันให้อะไรกับเรามากกว่าแค่รูปถ่ายไหม ผมตัดสินใจไม่ไป และเอาเงินก้อนนั้นไปลงเรียนคอร์สธุรกิจออนไลน์แทน 3 เดือนต่อมา ความรู้จากคอร์สนั้นสร้างรายได้ใหม่ให้ผมมากกว่าค่าทริปนั้นหลายเท่า ตอนนั้นผมยิ้มเลยครับ ผมเริ่มเข้าใจว่าการคิดก่อนใช้มันไม่ได้ทำให้ชีวิตแย่ลง แต่มันทำให้ชีวิตเติบโตขึ้นจริงๆ ผมไม่ได้บอกว่าคนรวยไม่ใช้เงินเพื่อความสุขนะครับ เขาใช้เหมือนกัน แต่ความต่างคือ เขารู้ว่าทำไมถึงใช้ คนรวยใช้เงินเพื่อซื้อเวลา ซื้อโอกาส ซื้อประสบการณ์ที่ต่อยอดได้ ในขณะที่คนจนใช้เงินเพื่อซื้อความรู้สึกดีชั่วคราว แต่ชั่วคราว แต่ต้องทำงานหนักชดใช้ในภายหลัง ทุกวันนี้ผมใช้หลักง่ายๆในการใช้เงิน ถ้าสิ่งที่ผมจะใช้ไม่ทำให้ชีวิตดีขึ้นในอีก 6 เดือนข้างหน้า ผมจะยังไม่ซื้อ ผมไม่ได้อดหรือห้ามตัวเอง แต่ผมให้เวลาความอยากตกตะกอนก่อน เพราะถ้ามันจำเป็นจริงๆ อีก 6 เดือนผมก็จะยังอยากได้มันอยู่ และพอผมใช้จริงๆ มันจะเป็นการใช้ที่มีคุณค่า ไม่ใช่แค่ความเร้าใจชั่วคราว ผมเข้าใจแล้วว่า ความรวยไม่ได้เริ่มจากการมีเงินมากกว่า แต่เริ่มจากคิดต่างก่อนใช้ เพราะการคิดก่อนใช้ไม่ได้ช่วยให้เราแค่เหลือ แต่มันทำให้เราใช้เงินอย่างมีทิศทาง บทสรุปของบทเรียนที่ 3 คนจนกับคนรวยต่างกันที่ลำดับของการคิด คนจนใช้ก่อนแล้วค่อยคิดว่าทำไมไม่เหลือ แต่คนรวยคิดก่อนแล้วค่อยใช้เพื่อให้เงินเหลือ และนี่คือจุดเริ่มต้นของอิสรภาพทางการเงิน ทุกคนต้องผ่านให้ได้ บทเรียนที่ 4 ผมเริ่มเห็นว่า คนจนใช้เงินเพื่อให้คนอื่นเห็น แต่คนรวยใช้เงินเพื่อให้ตัวเองเติบโต ผมเคยใช้เงินเพื่อโชว์ โดยไม่รู้ตัวเลยครับ ไม่ใช่เพราะอยากอวดใครหรอก แต่เพราะผมอยากรู้สึกว่าผมมีค่า ผมจำได้เลย ตอนที่ผมเพิ่งได้เงินเดือนก้อนแรก สิ่งแรกที่ผมซื้อคือ โทรศัพท์ใหม่ ทั้งที่ของเก่ายังใช้ได้ดี ผมไม่ได้ซื้อเพราะจำเป็น แต่เพราะผมอยากให้คนรอบตัวเห็นว่า ผมมีเหมือนคนอื่น ผมอยากรู้สึกว่าผมไม่ได้ด้อยกว่าใคร มันฟังดูเหมือนไม่มีอะไร แต่ผมทำแบบนี้ซ้ำๆมาหลายปี ซื้อรองเท้าแบรนด์เพราะเพื่อนในออฟฟิศใส่ ไปกินร้านหรู เพราะคนในโซเชียลไป โพสต์รูปเที่ยวเพื่อให้คนอื่นรู้ว่าผมก็มีความสุข ผมใช้เงินเพื่อสร้างภาพ แต่สิ่งที่น่ากลัวคือ ภาพนั้นไม่ได้สร้างคุณค่าให้ผมเลย วันหนึ่ง รุ่นพี่ในออฟฟิศพูดกับผมตอนพักเที่ยง เขาบอกว่า นายรู้ไหม คนรวยไม่เคยพยายามทำให้คนอื่นคิดว่ารวย แต่คนจนพยายามทุกทางเพื่อให้คนอื่นคิดว่ารวย ผมเงียบไปเลยครับ เพราะนั่นคือสิ่งที่ผมทำอยู่ทุกวัน ผมเริ่มสังเกตพฤติกรรมของตัวเอง ทุกครั้งที่ใช้เงิน ผมจะถามว่า ผมอยากได้ของหรืออยากได้ความรู้สึก คำตอบเกือบทุกครั้ง คือ อยากได้ความรู้สึก ผมอยากรู้สึกได้รับการยอมรับ อยากรู้สึกว่าชีวิตผมดูดี อยากรู้สึกว่าผมมีเหมือนคนอื่น แต่มันคือความสุขชั่วคราวที่ต้องแลกด้วยการเป็นหนี้ระยะยาว ผมเริ่มเข้าใจว่า คนจนไม่ได้หมดเพราะซื้อของแพง แต่หมดเพราะซื้อเพื่อให้คนอื่นเห็น ผมยังจำได้ว่า ครั้งหนึ่ง ผมได้เจอคนคนหนึ่งในงานสัมมนาการเงิน เขาใส่เสื้อยืดธรรมดา กางเกงเก่าๆ ผมไม่รู้เลยว่าเขาเป็นใคร จนกระทั่งพิธีกรแนะนำว่า นี่คือเจ้าของบริษัทที่มีรายได้หลักร้อยล้านบาทต่อปี ผมแทบไม่เชื่อสายตา เพราะภาพของคนรวยในหัวผมมันตรงข้ามกับผู้ชายคนนี้ทุกอย่าง หลังจบงาน ผมกล้าๆกลัวๆเดินไปถามเขาว่า พี่ครับ ทำไมพี่แต่งตัวเรียบง่ายขนาดนี้ ทั้งที่พี่รวยขนาดนี้ เขายิ้มแล้วตอบอย่างเรียบง่ายว่า เพราะผมใช้เงินเพื่อให้ชีวิตผมดีขึ้น ไม่ใช่เพื่อให้คนอื่นเห็นว่าผมดีขึ้น ประโยคนั้นเปลี่ยนผมไปตลอดชีวิต ผมเริ่มมองเงินในมุมใหม่ จากที่เคยมองว่าเงินมีไว้ซื้อสิ่งที่อยากได้ ผมเปลี่ยนเป็นเงินมีไว้ซื้อสิ่งที่ทำให้เราเติบโต ผมเริ่มลดการซื้อของที่ไม่จำเป็น และเพิ่มการลงทุนในตัวเองแทน ผมซื้อหนังสือมากขึ้น เรียนคอร์สที่ช่วยพัฒนาทักษะ เริ่มลงทุนเล็กๆ เพื่อเข้าใจตลาด และใช้เงินพาคนเก่งๆ มานั่งกินข้าวด้วย เพื่อเรียนรู้จากเขาด้วย ผลลัพธ์มันไม่เกิดขึ้นทันทีหรอกครับ แต่ผ่านไปปีหนึ่ง ชีวิตผมเริ่มเปลี่ยนจริงๆ รายได้เพิ่มขึ้น เพราะความรู้ใหม่ๆ ที่ผมได้มา โอกาสเข้ามามากขึ้น เพราะผมรู้จักคนมากขึ้น และที่สำคัญที่สุด ผมรู้สึกภูมิใจกับตัวเองจริงๆ ไม่ใช่เพราะมีของหรู แต่เพราะผมรู้ว่าผมใช้เงินอย่างมีสติ ทุกวันนี้เวลาจะซื้ออะไร ผมถามตัวเองแค่คำถามเดียว สิ่งนี้จะเพิ่มคุณค่าให้ชีวิตฉัน หรือแค่เพิ่มภาพลักษณ์ ถ้ามันแค่ภาพลักษณ์ ผมจะวางมันกลับที่เดิม เพราะผมรู้ว่าภาพลักษณ์ไม่ได้ทำให้ชีวิตดีขึ้น มันแค่ทำให้คนอื่นเข้าใจผิดว่าเราดีขึ้น ผมเห็นคนมากมายที่ทำงานหนักมาก ได้เงินเยอะแต่ก็หมดทุกเดือน ไม่ใช่เพราะเขาใช้เยอะเกินไป แต่เพราะเขาใช้เงินเพื่อรักษาภาพที่เขาสร้าง บางคนกลัวคนอื่นคิดว่าตัวเองจน จนยอมเป็นหนี้เพื่อดูไม่จน แต่คนรวยจริงๆ เขาไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็น เขาใช้เงินเพื่อให้ชีวิตเขาง่ายขึ้น และเติบโตขึ้นเท่านั้น ตอนนี้ผมเข้าใจแล้วว่า เงินจะอยู่กับคนที่ใช้มันเพื่อสร้างไม่ใช่เพื่อแสดง ผมเลิกใช้เพื่อให้คนอื่นเห็น แต่เริ่มใช้เพื่อให้ตัวเองเห็นความเปลี่ยนแปลงในชีวิต และนั่นคือจุดที่ผมรู้ว่า ผมเริ่มหลุดจากพฤติกรรมแบบคนจนจริง ๆ บทสรุปของบทเรียนที่ 4 คนจนใช้เงินเพื่อให้คนอื่นเห็นว่ารวย แต่คนรวยใช้เงินเพื่อให้ตัวเองฉลาดขึ้น เก่งขึ้น และเติบโตขึ้น ถ้าเงินทุกบาทที่ออกจากมือไม่ได้สร้างคุณค่าเพิ่มให้ชีวิต สุดท้ายเราก็แค่ซื้อภาพของความสำเร็จที่ไม่มีวันกลายเป็นความจริง บทเรียนที่ 5 วันที่ผมเข้าใจว่า คนรวยไม่ได้รวยเพราะหาได้มาก แต่เพราะรู้ว่าเมื่อไหร่ไม่ควรใช้ ครั้งหนึ่ง ผมเคยคิดว่า คนรวยรวยเพราะเขาหาเก่ง เขามีโอกาสมากกว่า มีconnection มีรายได้หลายทาง ผมมองพวกเขาเหมือนคนอีกโลกหนึ่ง แต่วันนี้ผมรู้แล้วว่าไม่ใช่ เพราะสิ่งที่ทำให้คนรวยรวยขึ้นทุกวัน ไม่ใช่เพราะเขาหาได้เยอะกว่า แต่เพราะเขารู้ว่าเมื่อไหร่ควรหยุดใช้ ผมเคยเป็นคนที่ตัดสินใจใช้เงินจากความรู้สึกตอนนั้น ถ้าดีใจใช้เพื่อฉลอง ถ้าเครียดใช้เพื่อปลอบใจ ถ้าเหนื่อยใช้เพื่อหนีความรู้สึกแย่ แต่ทุกครั้งที่ใช้ ผมไม่ได้รู้สึกดีขึ้นเท่าไหร่เลย กลับกลายเป็นรู้สึกผิดทีหลังทุกครั้ง วันหนึ่งผมเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า ถ้าเงินทุกบาทคือแรงของเรา เรากำลังใช้แรงของเราไปกับอะไร คำถามนี้มันแทงใจผมมากครับ เพราะพอผมตอบได้ ผมถึงรู้ว่า ผมใช้แรงของตัวเองไปกับสิ่งที่ไม่มีวันกลับมาเลย ผมเริ่มศึกษาพฤติกรรมของคนรวยจริง ๆ และสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นชัดมากคือ เขาไม่ใช้เงินทุกครั้งที่มีโอกาส ไม่ใช่เพราะเขางก แต่เพราะเขามีเกณฑ์ในใจที่ชัดเจนมากว่า สิ่งนี้คุ้มค่ากับการใช้ไหม ผมเคยได้ยินคำพูดหนึ่งจากนักธุรกิจที่ผมชื่นชอบ เขาบอกว่า ทุกครั้งที่คุณใช้เงินโดยไม่จำเป็น คุณกำลังขโมยเงินในอนาคตของตัวเอง มันแรงนะครับ แต่จริงทุกคำ เพราะสิ่งที่เราคิดว่าเป็นความสุขวันนี้ มักแลกมาด้วยภาระในวันพรุ่งนี้ ผมเริ่มฝึกวินัยทางการเงินขั้นต่อไป คือ ศิลปะแห่งการไม่ใช้ ทุกครั้งที่ผมรู้สึกอยากได้อะไร ผมจะไม่ห้ามตัวเองทันที แต่จะถามตัวเองว่า 1. สิ่งนี้เพิ่มมูลค่าชีวิตผมหรือเปล่า 2. ถ้าไม่ซื้อผมจะเสียอะไรไหม 3. อีก 6 เดือนจากนี้ ผมยังอยากได้มันอยู่ไหม ถ้าคำตอบคือไม่สักข้อเดียว ผมจะไม่ใช้ ในตอนแรกผมรู้สึกเหมือนกำลังจำกัดตัวเอง แต่พอเวลาผ่านไป ผมเริ่มเข้าใจว่า สิ่งที่ผมทำไม่ใช่การห้ามตัวเอง แต่คือการเลือกตัวเองในอนาคต ผมเลือกจะไม่ใช้ตอนนี้ เพื่อให้ตัวเองในอีก1 ปีข้างหน้ามีอิสระมากกว่าเดิม และนั่นคือสิ่งที่ผมเห็นคนรวยทำอยู่เสมอ เขาไม่ได้ไม่ใช้เงินเลย แต่เขาเลือกใช้ในสิ่งที่ทำให้อนาคตดีขึ้น ผมจำได้ว่ามีช่วงหนึ่งเพื่อนๆผมเปลี่ยนรถใหม่กันเกือบทุกคน ผมเองก็เกือบจะทำตามแล้ว ผมคิดในใจว่า เราก็ทำงานเหนื่อยมาทั้งปี ควรให้รางวัลตัวเองบ้างสิ แต่แล้วผมถามตัวเองว่า รางวัลที่ทำให้เราต้องเริ่มต้นเดือนหน้าแบบติดลบ มันคือรางวัลจริงเหรอ ผมหยุดทันทีครับ ผมยังขับรถคันเดิมอยู่ แต่สิ่งที่ได้มากกว่ารถใหม่คือ ความสงบทางใจ เพราะผมรู้ว่าผมไม่ได้ตัดสินใจด้วยอารมณ์อีกต่อไป คนรวยที่ผมรู้จักส่วนใหญ่ เขาใช้เวลาคิดนานมากก่อนจะใช้เงินก้อนใหญ่ บางคนคิดเป็นเดือน บางคนคิดเป็นปี แต่พอเขาตัดสินใจใช้ เขาใช้แบบไม่เสียดาย เพราะเขาแน่ใจว่ามันคือการลงทุนไม่ใช่การระบายอารมณ์ ในขณะที่ผมเมื่อก่อนใช้เงินใน 10 นาที แล้วต้องเสียเวลา 10 เดือนเพื่อหาเงินมาชดใช้มัน ผมเริ่มเข้าใจว่า คนที่รู้ว่าเมื่อไหร่ไม่ควรใช้ คือคนที่เริ่มเข้าใจคุณค่าของเงินอย่างแท้จริง เพราะการไม่ใช้มันยากกว่าการใช้เสมอ มันต้องอาศัยสติ ความชัดเจน และการมองไกล และทุกครั้งที่ผมผ่านการไม่ใช้ได้หนึ่งครั้ง ผมรู้สึกเหมือนผมได้ชนะตัวเองอีกหนึ่งรอบ วันนี้ผมไม่ได้กลัวการใช้เงิน แต่ผมให้ความเคารพกับมันมากกว่าที่เคย เพราะผมรู้ว่า เงินไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่มันคือพลังชีวิตที่เราแลกมาด้วยเวลา และผมจะไม่ยอมแลกเวลาในอนาคต เพื่อความสุขชั่วคราวในวันนี้อีกต่อไป บทสรุปของบทเรียนที่ 5 คนรวยไม่ได้รวยเพราะหาได้มาก แต่เพราะรู้ว่าเมื่อไหร่ไม่ควรใช้ เพราะการไม่ใช้ในเวลาที่ไม่จำเป็น คือการเปิดโอกาสให้เงินทำงานแทนเราในวันข้างหน้า และการรู้จักหยุดใช้คือทักษะสำคัญที่สุดของคนที่อยากมีอิสรภาพทางการเงิน สรุปทั้ง 5 บทเรียนจากเรื่อง คนรวยคิดก่อนใช้ คนจนใช้ก่อนคิด ตอนที่ผมใช้ก่อนคิด และชีวิตก็แทบไม่เหลืออะไรเลย ผมเคยคิดว่าเงินหมดเพราะรายได้น้อย แต่จริงๆ มันหมดเพราะไม่รู้ว่ามันควรไปอยู่ตรงไหน ผมเริ่มเข้าใจว่า คนรวยไม่ได้ใช้เงินต่างจากคนจน แต่เขาคิดต่างกันก่อนจะใช้ ผมเริ่มเห็นว่า คนจนใช้เงินเพื่อให้คนอื่นเห็น แต่คนรวยใช้เงินเพื่อให้ตัวเองเติบโต วันที่ผมเข้าใจว่า คนรวยไม่ได้รวยเพราะหาได้มาก แต่เพราะรู้ว่าเมื่อไหร่ไม่ควรใช้ สุดท้ายผมไม่ได้รวยที่สุดในโลก แต่ผมมีความสงบทางใจทุกครั้งที่ใช้เงิน ผมไม่เคยรู้สึกว่าผมกำลังเสียอะไรไป เพราะผมรู้ว่าทุกบาทที่ใช้มันมีเหตุผล และทุกบาทที่ไม่ใช้มันกำลังทำงานให้ผมอยู่เงียบๆ เพราะสุดท้ายแล้ว การคิดก่อนใช้ไม่ได้ทำให้เรารวยเร็วขึ้น แต่มันทำให้เรารวยอย่างยั่งยืน